ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง ExploreU นะครับ ช่องที่คุณจะได้สำรวจโลกแห่งการเล่าเรื่อง ช่องที่จะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหมาย การเลือก และการสำรวจจิตใจของคุณครับ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมค้นหาความหมายของชีวิต และการสำรวจจิตใจไปพร้อมกันใน ExploreU ครับ เรื่องราวของเราใน EP นี้อาจจะเป็นเรื่องที่จะนำพาคุณไปสำรวจจิตใจด้านมืดของคุณผู้ฟังครับ ในหลายๆ ครั้งเราอาจจะไม่รู้จักตัวเองเลยว่า ด้านมืดของเราจริงๆนั้น เราเป็นคนแบบไหนกันบ้าง เรื่องที่จะฟังต่อจากนี้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองตั้งใจฟัง และลองเลือกคำตอบกันดูนะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งว่า เป็นเพียงแค่เหตุการณ์สมมุติเท่านั้น โดยในเรื่องราวของเราใน EP นี้เนี่ย เราจะให้คุณผู้ฟังสวมบทบาทเป็นฆาตกรนะครับ ฆาตกรที่ชื่อว่า Shadow Hunter ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ลึกลับและชำนาญในการซ่อนตัวบนโลกดิจิทัล เขาไม่ทิ้งร่องรอยง่ายๆ และชอบเล่นกับจิตใจของเหยื่อและผู้สังเกตการณ์ทุกการกระทำของเขาเป็นเหมือนเกมที่จะต้องวางแผนอย่างปาณีต เป้าหมายของเขาไม่ใช่เพียงแค่การฆ่า แต่คือการควบคุมสถานการณ์ และทำให้เหยื่อติดกับโดยไม่รู้ตัว เขาเก่งในการใช้จิตวิทยาและความซับซ้อน ทำให้การไล่ล่าของเขาเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายราวกับว่าไล่จับเงาในความมืดเลยครับ มาฟังเนื้อเรื่องกันดีกว่า เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่งครับ เมื่อผู้ใช้ชื่อ Shadow Hunter ได้โพสต์ข้อความบนฟอรัมออนไลน์ เกี่ยวกับการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ ทุกคนในกลุ่มต่างรู้สึกตื่นเต้น และถูกดึงดูดเข้ามาในกลุ่มนี้ ผู้คนไม่เพียงแค่สนุกกับการสนทนา แต่พวกเขายังเริ่มมีการลงคะแนนเลือกเหยื่อรายต่อไป Shadow Hunter ยิ้มและคิดในใจว่ามันคือความสนุก เมื่อเขาเห็นผู้ติดตามตอบสนองด้วยความสนใจ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่าเขากำลังควบคุมเกมเกมนี้ได้ครับ ในคืนหนึ่ง เขาได้จัดการประชุมออนไลน์ที่ทุกคนต้องเสนอชื่อเหยื่อที่พวกเขาคิดว่าน่าสนใจที่สุด และมีการโหวตว่าจะฆ่าเหยื่อคนไหน แน่นอนว่าในความจริง การฆ่าเป็นเพียงแค่เกมในจินตนาการเท่านั้น แต่ไม่ใช่สำหรับ Shadow Hunter เขาเริ่มรู้สึกว่าตนเองไม่เพียงแต่เป็นผู้ดูแลเกม แต่ยังเป็นผู้สร้างสถานการณ์ที่ผู้คนสามารถมีส่วนร่วมในการฆาตกรรมที่เขาจินตนาการขึ้นได้ ในการประชุมครั้งถัดไปครับ ทุกคนเริ่มลงคะแนนเสียงสำหรับเหยื่อรายต่อไป บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการคาดเดา เมื่อถึงเวลาลงคะแนน เขาเริ่มตั้งคำถามกับผู้ประชุมออนไลน์ ถ้าหากการฆาตกรรมเกิดขึ้นจริง เหยื่อรายต่อไปจะเป็นเหยื่อแบบไหน หลังจากที่คุณผู้ฟังได้ลองฟังเนื้อเรื่องไปแล้ว ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเลือกคำตอบจากทั้ง 3 ข้อนี้ดูนะครับ โดยในแต่ละข้อจะมีตัวเลือกเพียงแค่ A กับ B โดยหากคุณผู้ฟังเลือกแล้ว ให้จำช้อยที่คุณผู้ฟังเลือกให้ดีนะครับ เพราะช้อยนั้นจะเป็นตัวบ่งชี้ครับว่า คุณผู้ฟังจะเป็น Shadow Hunter หรือฆาตกรแบบไหนนั่นเองครับ มาฟังตัวเลือกแรกครับ การเลือกเหยื่อ ข้อ A เหยื่อที่มีประวัติเสื่อมเสียในสังคม การฆาตกรรมจะเป็นการล้างแค้นสำหรับความผิดในอดีต ข้อ B เหยื่อที่เป็นที่รู้จักในโซเชียลมีเดีย การฆาตกรรมจะทำให้คุณกลายเป็นข่าวดัง ตัวเลือกข้อที่ 2 ครับ คือกลยุทธ์ในการฆ่า ข้อ A ทำการฆาตกรรมที่เป็นที่รู้จักเพื่อสร้างความตื่นเต้นในกลุ่ม ข้อ B ทำการฆาตกรรมที่ซับซ้อน เพื่อทดสอบสติปัญญาและสมาชิกในกลุ่ม ตัวเลือกข้อที่ 3 ครับ เป็นการเลือกว่าเปิดเผยตัวเองหรือไม่เปิดเผย ข้อ A เปิดเผยตัวตนและยอมรับว่าคุณคือ Shadow Hunter การทำเช่นนี้อาจนำไปสู่การจับกุม แต่คุณก็จะได้เป็นที่รู้จักในฐานะฆาตกร ข้อ B ปกปิดตัวตนและทำต่อไปอย่างลับๆ การทำเช่นนี้อาจทำให้คุณได้รับความสนุกและความตื่นเต้นต่อไปครับ หากคุณผู้ฟังยังคิดไม่ออก ลองย้อนกลับไปฟังทางเลือกกันใหม่ มี 3 ทางเลือก และทุกทางเลือกมี 2 ช้อย และหากคุณผู้ฟังเลือกแล้ว เราลองมาฟังคำตอบกันนะครับว่า ด้านมืดของคุณนั้นจะส่งผลให้คุณเป็นฆาตกรแบบไหน ข้อที่ 1 ครับ คนที่เลือกประเภท AAA ฆาตกรประเภทแสวงหาความสนใจ คุณเลือกเหยื่อที่มีประวัติเสื่อมเสียในสังคม ซึ่งทำให้การฆาตกรรมของคุณดูเหมือนการล้างแค้น มากกว่าการฆ่าที่ไร้เหตุผล นี่แสดงให้เห็นว่าคุณมีแรงจูงใจที่ต้องการแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่สามารถทำสิ่งที่ชั่วร้ายได้ และคุณรู้สึกว่าการฆ่าเหยื่อมีความผิดนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณเลือกทำการฆาตกรรมที่มีรูปแบบที่เป็นที่รู้จักในกลุ่ม และได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสร้างชื่อเสียงในกลุ่ม แต่ยังทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและตระหนักถึงพลังที่คุณมีในเกม และ A สุดท้าย คุณเลือกที่จะเปิดเผยตัวตนยอมรับว่าคุณคือ Shadow Hunter การเปิดเผยตัวตนนี้หมายความว่า คุณยอมรับการกระทำของคุณ และมองว่าการเป็นฆาตกร เป็นวิธีการสร้างตัวตนใหม่ในโลกออนไลน์ คุณหวังว่าจะได้รับความนิยมและการยอมรับจากเพื่อนในกลุ่ม สำหรับคนที่เลือกข้อที่1นะครับ คุณเป็นฆาตกรที่มีลักษณะเป็นคนแสวงหาความสนใจ โดยใช้การฆ่าเป็นเครื่องมือในการสร้างชื่อเสียงออนไลน์ การกระทำของคุณถูกขับเคลื่อนโดยความปรารถนาที่จะควบคุมชีวิตของผู้อื่น และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง คุณมีความเชื่อมั่นและการกระทำของคุณมีเหตุผลและความถูกต้อง ทำให้คุณรู้สึกว่ามีอำนาจและเหนือกว่าในโลกที่คุณสร้างขึ้นเองครับ ฆาตกรประเภทที่2นะครับ เป็นนักเล่นเกมอัจฉริยะ หรือคนที่เลือก A B A คุณเลือกเหยื่อที่มีประวัติเสื่อมเสียในสังคมครับ นั่นจะทำให้การฆาตกรรมของคุณดูเหมือนเป็นการล้างแค้น หรือการจัดการกับผู้ที่กระทำผิด โดยที่คุณรู้สึกว่าการฆ่าเหยื่อที่มีความผิดนั้นเป็นสิ่งที่ยุติธรรม ซึ่งสามารถช่วยสร้างความน่าสนใจให้กับการฆาตกรรมของคุณ คุณเลือกใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อน ซึ่งอาจหมายถึงการสร้างอุบาย หรือแผนการที่ต้องใช้ความคิดและทักษะในการวางแผน การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความสามารถของคุณในการควบคุมสถานการณ์ แต่ยังเป็นการทดสอบสมอง และความคิดวิเคราะห์ของสมาชิกในกลุ่มอีกด้วยครับ และ A สุดท้าย คุณเลือกที่จะเปิดเผยตัวตน คุณยอมรับครับว่าคุณคือ Shadow Hunter การเปิดเผยนี้ไม่ใช่เพียงแค่การให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณ แต่ยังหมายถึงการยอมรับในบทบาทของคุณในเกมฆาตกรรม และการสร้างภาพลักษณ์ของคุณในฐานะของคนที่กล้าแสดงออก ซึ่งสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกหวาดกลัว และมีความเคารพต่อคุณได้ สำหรับคนที่เลือกฆาตกรประเภทนักเล่นเกมอัจฉริยะนะครับ หรือว่า ABA คุณเป็นฆาตกรที่มีลักษณะเป็นนักเล่นเกมอัจฉริยะ โดยการเลือกเหยื่อที่มีประวัติเสื่อมเสียและใช้กลยุทธ์การฆ่าที่ซับซ้อน ทำให้คุณสามารถคุมเกมและสร้างความตื่นเต้นในกลุ่มได้ การกระทำของคุณถูกขับเคลื่อนโดยความต้องการในการทดสอบทักษะของตัวเอง และความปรารถนาในการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง คุณมองว่าการฆาตกรรมคือเกมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ทำให้คุณรู้สึกว่ามีอำนาจและเหนือกว่าโลกที่คุณสร้างขึ้นเองครับ และสำหรับคุณผู้ฟังที่เลือก AAB นะครับ คุณคือฆาตกรประเภทเงาอันตรายที่ไร้ความปราณี การเลือกเหยื่อที่เป็นที่รู้จัก เช่น เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว หรือคนใกล้ชิดนี่ไม่ใช่แค่การฆ่า แต่เป็นการส่งสารถึงความผิดพลาด หรือการหักหลังที่เขาไม่อาจให้อภัย เขาใช้ความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับเหยื่อ เพื่อให้การลงมือสมบูรณ์แบบและไม่มีช่องโหว่ใดๆ กลยุทธ์ในการฆ่านั้นเป็นไปอย่างโจ่งแจ้ง การลงมืออย่างไร้ความปราณีและเฉียบขาด ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เหยื่อมีโอกาสตั้งตัว เหตุการณ์ถูกจัดฉากให้จบลงในพริบตา ทำให้ดูเหมือนการกระทำที่ไม่ทันได้วางแผน แต่แท้จริงแล้วอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาครับ และเขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตน การปกปิดนี้ทำให้เขายังคงลอยนวล และมันทำให้เขามีอำนาจเหนือเหยื่อ และคนรอบข้างที่ไม่รู้ว่าเงาอันตรายนี้อยู่ใกล้แค่ไหน เขาชอบความลึกลับและความรู้สึกที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาคือคนที่ลงมือ บทสรุปของคนที่เลือก AAB นะครับ นักล่าที่เงียบและอันตราย เขาไม่ปล่อยให้มีความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ใดๆมาหยุดยั้งการฆ่าของเขา แม้จะลงมืออย่างโหดเหี้ยม แต่เขายังคงเป็นเงาที่ไม่มีใครจับได้ การปกปิดตัวตนคือพลังของเขา เพราะมันทำให้เขายังอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆ และพร้อมที่จะลงมืออีกครั้ง โดยไม่มีใครคาดคิด ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน และเมื่อคุณรู้ตัวมันก็สายไปแล้วครับ สำหรับคนที่เลือก ABB คุณเป็นฆาตกรประเภทอัจฉริยะผู้ชอบเล่นเกมครับ คุณเลือกเหยื่อที่มีประวัติเสื่อมเสียในสังคม เพื่อให้การฆาตกรรมของคุณดูมีเหตุมีผล และเป็นไปตามความยุติธรรมในสายตาของคนอื่น คุณรู้สึกว่าการฆ่าเหยื่อเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการล้างแค้น แต่ยังสามารถทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นผู้ให้ความยุติธรรมในสังคมได้ คุณใช้กลยุทธ์ในการฆ่าที่ซับซ้อน เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความคิดอัจฉริยะของคุณ คุณไม่เพียงแต่ต้องการฆ่าคน แต่ยังต้องการที่จะท้าทายตัวเองและคนอื่นในกลุ่ม คุณสร้างแผนการมาอย่างดี ทำให้การฆาตกรรมดูเหมือนเป็นเกมที่น่าสนใจ และ B สุดท้าย คุณเลือกที่จะปกปิดตัวตนอย่างลับๆ และยังคงเล่นเกมกับความตายไปต่อ สะท้อนถึงความต้องการควบคุมและเสพติดความท้าทายที่ไม่รู้จบ นี่ไม่ใช่แค่การหนีความรับผิดชอบ แต่คือการรักษาเกมให้อยู่ในมือเขาต่อไป สรุปนะครับ คุณเป็นฆาตกรที่มีลักษณะเป็นอัจฉริยะผู้ชอบเล่นเกม โดยการเลือกเหยื่อที่มีประวัติเสื่อมเสีย และใช้กลยุทธ์การฆ่าที่ซับซ้อน ทำให้คุณสามารถควบคุมเกมและสร้างความตื่นเต้นในกลุ่มได้ การกระทำของคุณถูกขับเคลื่อน โดยความต้องการให้ความยุติธรรมในแบบของคุณเอง ฆาตกรที่ไม่ต้องการจบเกมของตัวเอง เขาเสพติดความท้าทายในการหลบหนี และสร้างปริศนาที่ยากต่อการแก้ไข เขารู้ดีว่าการเปิดเผยตัวตนจะทำให้เกมนี้จบลง แต่การปกปิดและเล่นต่อไป คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกถึงพลังและอำนาจอย่างแท้จริง สำหรับเขา การฆ่าไม่ใช่แค่จุดจบ แต่มันคือกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด สำหรับคนที่เลือก BAA ฆาตกรประเภทอารมณ์รุนแรงและแสวงหาความยุติธรรม คุณเลือกเหยื่อที่มีชื่อเสียงบนโซเชียลมีเดีย เขาไม่ใช่คนที่ฆ่าใครสุ่มสี่สุ่มห้า แต่พุ่งเป้าไปที่คนที่มีชื่อเสียง ซึ่งสร้างอิทธิพลในสังคมเช่น อินฟลูเอนเซอร์ที่โกหกคนหมู่มาก หรือคนดังที่สร้างความเสียหายโดยไม่มีใครกล้าลงโทษ การเลือกเหยื่อที่เป็นที่รู้จักทำให้เขามองว่าตนเองกำลังส่งสารสำคัญที่สังคมต้องการเห็น และการใช้กลยุทธ์ในการฆ่าแบบ A Shadow Hunter อาจจะลงมืออย่างรวดเร็วและดุดัน เหยื่อจะไม่ทันตั้งตัว และการกระทำจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เพื่อให้คนอื่นตระหนักถึงสารที่เขาต้องการส่ง เขาไม่สนใจการวางแผนซับซ้อน หรือเบาะแสที่หลงเหลือ เพราะสิ่งสำคัญสำหรับเขาคือการทำให้เหยื่อได้รับการลงโทษอย่างสาสมครับ และการเปิดเผยตัวตนของเขา เขาเลือกที่จะเปิดเผยตัวตนอย่างภาคภูมิใจ ไม่ใช่เพราะต้องการชื่อเสียง แต่เพื่อให้สังคมรับรู้ครับว่า เขาคือผู้ที่คืนความยุติธรรม เขาเชื่อว่าการยอมรับตัวตนนี้ จะเป็นวิธีการหนึ่งในการบังคับให้ผู้คนตระหนักถึงปัญหาที่เขากำลังแก้ไข และแม้เขาจะถูกจับหรือตาย เขายินดีเพราะเขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องในความคิดของเขานั่นเอง บทสรุปครับสำหรับคนที่เลือกข้อ BAA Shadow Hunter ที่คุณเป็นเนี่ย อารมณ์รุนแรงที่แสวงหาความยุติธรรม เชื่อว่าการฆ่าคือการชำระล้างความอยุติธรรม เขาไม่ลังเลที่จะเปิดเผยตัวตนและยอมรับในสิ่งที่ทำ เพราะเขาไม่ได้มองว่าตนเป็นเพียงแค่ฆาตกร แต่เป็นผู้ชำระความผิด ที่ยอมรับผลของการกระทำด้วยศรัทธาในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นความถูกต้องนั่นเองครับ คนที่เลือก BBA ฆาตกรประเภทผู้กระทำการอย่างแยบยล เขาเจาะจงเลือกเหยื่อที่มีชื่อเสียงเช่น อินฟลูเอนเซอร์ ผู้ที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ หรือคนดังที่มีด้านมืดซ่อนอยู่ เขาไม่ลงมือเพียงเพื่อฆ่า แต่เพื่อทำให้เรื่องราวของเหยื่อกลายเป็นจุดสนใจในระดับสังคม และใช้ความผิดพลาดของพวกเขาเป็นเครื่องมือในการควบคุมสถานการณ์ วิธีการฆ่านั้นซับซ้อนและชาญฉลาดครับ Shadow Hunter วางแผนมาอย่างละเอียด การฆ่าไม่ใช่แค่การทำลายชีวิต แต่เป็นปริศนาที่เขาต้องการให้ผู้คนคลี่คลาย เขาสร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ หรือปล่อยเบาะแสหลอกลวง เพื่อให้ผู้ตามล่า ติดอยู่ในวงจรของความสับสน ทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างแยบยล เพื่อให้ผู้คนรู้สึกถึงพลังและความอัจฉริยะของเขา และข้อ A Shadow Hunter เลือกที่จะเปิดเผยตัวตน การเปิดเผยตัวตนไม่ใช่การทำลายแผน แต่เป็นหมากตัวสำคัญในเกมของเขา Shadow Hunter เปิดเผยตัวตนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เพื่อสร้างความตกตะลึงและทำให้ผู้คนหลงใหลในตัวเขา เขาเชื่อว่าชื่อของเขาจะกลายเป็นตำนาน และการยอมรับความจริงเป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมเรื่องราวให้จบลงตามที่เขาต้องการครับ บทสรุปของฆาตกรที่เลือก BBA นะครับ ในบทบาทนี้เขาคือฆาตกรที่เชี่ยวชาญในการวางแผนและปกครองเกมอย่างสมบูรณ์แบบ แม้จะเปิดเผยตัวตน แต่เขารู้ว่านี่คือการสร้างตำนานให้กับตัวเอง การกระทำทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างละเอียด และในท้ายที่สุด เขาไม่ได้แค่ฆ่าเหยื่อ แต่เขาควบคุมเรื่องราวทั้งหมด ทำให้ทุกคนรู้ว่า ไม่มีใครหลุดพ้นจากเกมของเขาได้ แม้แต่ตอนที่เขาเปิดเผยตัวเองก็ตาม และข้อสุดท้ายครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เลือก BBB นะครับ คุณคือฆาตกรประเภท ผู้ควบคุมและชำนาญในการฆ่า คุณเลือกเหยื่อที่มีชื่อเสียงบนโซเชียลมีเดีย คุณพุ่งเป้าไปที่เหยื่อที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ คนเหล่านี้มักเป็นผู้นำทางความคิด หรือสร้างผลกระทบต่อสังคม ไม่ว่าจะในทางบวกหรือลบ การกำจัดพวกเขาไม่ใช่แค่การฆ่า แต่เป็นการทำให้เกมของเขามีความหมายต่อสาธารณะมากขึ้น การใช้กลยุทธ์แบบซับซ้อน ทุกการฆ่าถูกออกแบบดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ธรรมชาติ การวางแผนละเอียดละออจนไม่มีช่องโหว่ทำให้ผู้ตามล่าไม่สามารถระบุตัวตน หรือเชื่อมโยงเหตุการณ์เข้าหาเขาได้ และเขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนครับ เพราะรู้ว่าการทำเช่นนั้น จะทำให้เกมของเขานั้นต้องจบลง เขาชอบความลึกลับ และความตื่นเต้นของการควบคุมสถานการณ์จากเบื้องหลัง เขาสร้างเงาที่ไม่มีใครสามารถจับต้องได้ ทำให้เขายังลอยนวลและเกมนี้ยังเล่นได้ต่อครับสำหรับคนที่เลือก BBB คุณคือ Shadow Hunter ที่มีความชำนาญและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ การปกปิดตัวตนคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ เพราะมันทำให้คุณสามารถดำเนินเกมนี้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีใครจับได้ คุณไม่สนใจชื่อเสียงหรือการเป็นที่รู้จัก แต่โหยหาความพึงพอใจจากการรู้ว่าทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ไม่มีใครตามรอยเขาได้นั่นเองครับหากคุณผู้ฟังลองฟังคำตอบของตัวเองแล้ว อาจจะทำให้คุณได้สำรวจจิตใจด้านมืดของตัวเองนะครับ ไม่มากก็น้อย ซึ่งการกระทำหรือเรื่องราวดังกล่าวเป็นเพียงแค่เหตุการณ์สมมติขึ้นทำมาเพื่อทดสอบสำรวจด้านมืดของจิตใจเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเหตุการณ์จริงแต่อย่างใด และหากคุณผู้ฟังชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ เลือกช้อยไหนกัน เลือกกันไปเพราะว่าอะไร ตรงกับคุณผู้ฟังหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ